เอ้า ตื่นแล้วเหรอพี่
อืม
เออ โจ๊กที่วางอยู่อ่ะของพี่นะ ผมซื้อมาฝาก
ซื้อมา ซื้อมาฝากทำไมอ่ะ
ก็ผมอยากขอโทษอะที่เมื่อคืนทำวุ่นวาย จริงๆผมกะจะมาทำความสะอาดตอนเช้า แต่พอลงมา เห็นบ้านสะอาดแล้วแบบ ทำให้ผมยิ่งรู้สึกผิดอะพี่
แล้ว นี่เองจะทิ้งไว้ให้แมลงสาบมันกินหรือไง เราคิดว่าทำแบบนี้แล้วพี่จะยกโทษให้เหรอ
อ้าว
โจ๊กมันเย็นหมดแล้วมันไม่อร่อย เดี๋ยวพี่ทำให้กินเองดีกว่าอร่อยกว่าเยอะ ลองชิมดู ไม่รู้ว่าจะถูกปากไหมนะ
อร่อย นี่ พี่ทำเมนูง่ายๆให้อร่อยขนาดนี้ได้ไงอ่ะ พี่เป็นเชฟเหรอ
ไม่ใช่ พี่แค่ชอบกินของอร่อยอร่อยอ่ะก็เลยฝึกทำมาเรื่อย
อืม งั้น พี่มาเป็นเชฟประจำบ้านไหม
ๆฮะ
โอเคไหมพี่ นะ นะ นะพี
เอ่อโอเค
อืม
ได้
ดิว
เดี๋ยว กินกินข้าวไหมล่ะ
ก็พี่ไม่ปล่อยอ่ะ
แล้วเราไม่ปล่อยอ่ะ
เอาผมปล่อยแล้ว
เอางั้นกินมือเดียวไปอ่ะ
พี่ไม่ปล่อยผมผมผมอย่างนี้ผมคิดจริงนะพี่
อืมก็พูดไปกินข้าวดีกว่าไป
ครับเชฟ
เธอก็คงไม่รู้ ว่าใกล้กันมากเท่าไรยังทำให้ฉันหวั่นไหว